สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ อากาศหนาวเย็นนะครับผมลมแรงนะครับผมวันนี้ก็จะพามาอัปเดตอาการพี่ใบทองตกมันนะครับผมก็ ดูนะครับน้ำมันไหลออกนะครับผมน้ำมันไหลออก ฝั่งนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผม มาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ไหลมากนะครับผมไหลแรง ก็จะมี น้ำมันลึงไหลออกด้วยนะครับผม แล้วก็ เป็นแผลนะครับผมเป็นแผล นะครับผมเป็นแผล น้ำมันลึงออกนะครับผมเป็นแผล ดูนะครับผมเหมือนจะตัวนะครับเหมือนตัวจะสูงขึ้นอยู่ ตัวใหญ่ สูงขึ้นเลยเพราะว่าเขาแบบ สมบูรณ์เต็มที่นะครับพี่ใบทองก็อยู่นี้ได้เป็นเดือนแล้วนะครับผม มาอยู่นี่ได้เป็นเดือนแล้วนะครับ มาดูนะครับผมก็ เขามีแผลตรง นี้นะครับ นี่นะครับเวลาเขาจะเอาหางตีนะครับ นี่ นะครับที่ขาวๆนั่นนะครับผม ที่ขาวๆนะ เขาจะมีแผลนะครับผมแต่ว่าเราไม่สามารถ ที่จะ เข้าไป ทายาทาแผลเอายาไปทาแผลให้ได้นะครับผม ก็ ขอให้หายไวๆนะครับพี่ใบทองเรามาเจออากาศหนาวๆแบบนี้เย็นๆแบบนี้ก็แบบ ยิ่งจะออกเยอะเลยนะครับผมยิ่งจะออกเยอะเลยนะครับ ช่วงนี้เขาก็ สมบูรณ์เต็มที่เลยดูนะครับผมดูอ้วนนะครับผม อ้วนนะครับอ้วนตึ๊บเลยอาหารนี่ก็ ยานี่ก็จะแบบประมาณนี้นะครับผมยาแห้งๆนี่นะครับ อันนี้ยานี่ก็จะดีหน่อยนะครับผม ก็ อยากได้ สับปะรดนะครับผมแต่ว่าช่องเราไม่มีแม่หลักเนาะนะครับผม ไม่มีแม่หลักก็เลยแบบ อาหารการกินไม่ค่อย ทั่วถึงนะครับผมอาหารการกินไม่ค่อยทั่วถึง ถ้าว่ามีแม่หลักนะครับผมมีแม่หลักเหมือนช่องอื่นเขานะครับผมก็จะ มีสับปะรด นะครับผมลงกองละพันเราก็จะได้ไปเอากับเขาอยู่นะครับผมวันนี้ก็ให้พี่ควานมีนะครับผมไป ขอแบ่งหญ้ากับ ช่องน้องอุ้มบุญนะครับผมตาอุดเขาแบ่งให้นะครับผมพอได้กินเนาะนะครับผมพอได้กิน ก็ แล้วก็ไป <laughs> หมดจากนู่นแล้วเดี๋ยวก็ขอเขาไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าหญ้าหายากนะครับผมแล้วก็เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็อยากให้มีสับปะรดนะครับผมมีอาหารแล้วก็ช่วงนี้ก็ไร้ผลไม้ค่อนข้างจะ ยากด้วยนะครับผมแทบจะไม่ได้เลยนะครับผมไม่ได้เลย นะครับ แล้วก็พี่ใบทองก็ตกมันนะครับผมตกมันก็ไม่มีงานเฮนะครับผมไม่มีงานเฮ นะครับ เต็มเลยนะครับผมไม่มีงานแห่ก็ไม่มีรายได้นะครับผม ก็ดูแลสองเชือกนะครับแล้วก็น้องขวัญเงินนะครับผมน้องขวัญเงิน ดูฝั่งนู้นเต็มอาบแก้มเลยนะครับผม ขอกินนะครับผมขอกิน แต่ว่าแผลตรง อวัยวะของเขานะครับ เขาจะมีแผลนะครับผม จะมีแผล เขาจะเอาหางตีตลอดเลยเพราะว่าลึงออกนะลึงไหลออกแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยไหลนะครับแต่ช่วงเย็น นี่จะไหลออกเยอะเลยนะครับผมจะไหลออกเยอะเลยนะครับผม สู้นะครับพี่ใบทองนะครับผมเดี๋ยวหายดีเมื่อไหร่เราก็ จะรับกลับบ้านเนาะนะครับผมจะรับกลับบ้าน ถ้าหายดีเมื่อไหร่ก็จะรับกลับบ้านนะครับ อยู่นี่ก่อนนะครับผมอยู่นี่ก่อน โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบ ไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามให้กำลังใจด้วยเนาะนะครับผม ช้างตกงาน ช้างตกมันนะครับผม <laughs> อยู่ด้วยกันเลยนะครับผม ดูแววตานะครับผมดูแววตานะครับผมพร้อมบวกเลยนะครับพร้อมปะทะเลยเพราะว่า ได้ยินเสียงควานเขาอยู่ด้านหลังนู่นนะครับผม นู่นควานอยู่ด้านหลังนู่นนะครับผม ก็เลยแบบเขาจะระแวงนะครับผมเขาจะได้ยินเสียงควานไม่ได้นะ เขาระแวงนะครับผมโอเคสำหรับ จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ